สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเจอโจทย์ประยุกต์สมการตัวแปรเดียวกันนะคะของนักเรียนชั้นประถมมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะมาดูโจทย์ที่ครูให้กันนะคะโจทย์ก็คือจงหาจำนวนคู่สามจำนวนที่เรียงติดกันซึ่งมีผลบวกเป็นสามร้อยอ่ะก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยนะคะจำนวนคู่ที่เรียงติดกันครูยกตัวอย่างมาสามตัวถ้าจำนวนคู่ตัวแรกครูคือเลขศูนย์ตัวต่อไปต้องเป็นสองแล้วก็สี่ตามลำดับถูกไหมคะคราวนี้อีกสักหนึ่งตัวอย่าง ถ้าจำนวนแรกจำนวนคู่จำนวนแรกของครูคือสองตัวต่อไปก็คือสี่แล้วก็หกใช่ไหมคะคราวนี้ ถ้าจำนวนคู่ของครูจำนวนแรกคือลบสี่ ตัวต่อไปก็ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นลบสองเพิ่มขึ้นหมายความว่าติดลบน้อยลงถูกไหมคะและตัวต่อไปเพิ่มขึ้นก็คือศูนย์ จากเป็นหนี้ติดลบสองบาทกลายเป็นศูนย์ก็คือไม่ติดหนี้ใช่ไหมคะคราวนี้ ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือถ้าจำนวนคู่จำนวนแรกคือลบสอง จำนวนคู่จำนวนที่สองเพิ่มขึ้นมาก็คือศูนย์จากติดหนี้สองบาท กลายเป็นไม่มีหนี้และเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือสองกลายเป็นจากไม่มีหนี้กลายเป็นมีเงินสองบาทตัวอย่างสุดท้ายนี่เป็นตัวอย่างที่มีครบจำนวนเต็มทั้งสามประเภทตัวแรกลบสองก็คือจำนวนเต็มลบถูกไหมคะ ตัวที่สองศูนย์ก็คือจำนวนเต็มศูนย์ และตัวสุดท้ายเลขสองก็คือจำนวนเต็มบวก นะคะคราวนี้มาดูกันจากตัวอย่างสี่ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ดูตัวอย่างแรกก่อนเลยศูนย์ สอง และสี่จากศูนย์ไปยังสองคือการบวกสองเพิ่มขึ้นไปถูกไหมคะ ต่อไปจากสองไปยังสี่ก็คือการบวกสองเพิ่มขึ้นไปนั่นแปลว่าเวลาเราจะหาจำนวนคู่ก็คือให้บวกสองเพิ่มขึ้นไปจริงหรือเปล่าลองมาเปรียบเทียบกับตัวอย่างอีกสามตัวอย่างที่เหลือนะคะ อ่ะตัวอย่างตัวที่สองจากสองไปยังสี่คือการบวกสองเห็นไหมคะ จากสี่ไปยังหกก็บวกสองเหมือนกัน อ่ะมาดูตัวอย่างที่เป็นจำนวนเต็มลบบ้าง จากลบสี่ไปยัง ลบสองคือการบวกสองบวกสองยังไงก็คือเอาลบสี่ตั้ง แล้วก็บวกด้วยสองใช่ไหมคะลบสี่ติดหนี้สี่บาทบวกสองคือมีเงินมาจ่ายเขาแค่สองบาทแสดงว่าเรายังคงติดหนี้อีกสองบาทการติดหนี้คือเครื่องหมายลบถูกไหมคะติดหนี้อีกสองบาทก็เป็นลบสองตัวนี้เห็นไหมคะ ต่อไปจากลบสองไปยังศูนย์ก็คือการบวกสองนั่นหมายความว่าติดหนี้สองบาท มีเงินมาใช้สองบาทหักลบกลบหนี้กันพอดีแปลว่าเราไม่ติดหนี้และก็ไม่มีเงินก็คือศูนย์บาทนั่นเอง คราวนี้มาดูตัวอย่างสุดท้าย จากลบสอง ถ้าบวกสองเพิ่มขึ้นไปก็กลายเป็นศูนย์ จากศูนย์ถ้าบวกสองเพิ่มขึ้นไปก็กลายเป็นสองเห็นไหมคะ จะสังเกตว่าทุกตัวอย่างของครูเลย ถ้าเป็นจำนวนคู่ที่เรียงติดกันเนี่ย แสดงว่าคือการบวกสองเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ บวกสอง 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 ไปเรื่อยๆนะคะ จะได้จำนวนคู่สามจำนวนที่เรียงต่อกัน ถ้าครูให้จำนวนแรกเป็น x ตัวต่อไป จำนวนแรกจำนวนที่หนึ่งก็คือ x นะคะ ตัวต่อไปต้องเป็น x บวกสอง ถูกไหมคะ และตัวต่อไปก็คือ x บวกสอง แล้วก็บวกสองเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง และตัวที่สามเนี่ยจำนวนที่สามครูเขียนขอเขียนอีกอย่างก็คือ x บวกสี่นั่นเองนะคะ เป็นจำนวนที่สาม แสดงว่าเราจะได้จำนวนที่จำนวนคู่ที่เรียงต่อกัน ถ้าตัวแรกเป็น x ตัวที่สองก็คือ x บวกสอง ตัวที่สามก็คือเอาตัวที่สองเนี่ยค่ะ เอาตัวที่สองตัวเนี้ย มาบวกสองเพิ่มไปอีกหนึ่งครั้ง จึงกลายเป็น x บวกสี่ตัวนี้นะคะ หรือถ้าครูขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง ถ้าครูให้จำนวนที่สองเนี่ยเป็น x แสดงว่าจำนวนที่หนึ่งเนี่ยต้องลบสองมาถูกไหมคะ และจำนวนที่สองเนี่ยก็ต้องบวกสองเพิ่มขึ้นไป ถ้าตรงกลางเป็น x นะคะ แสดงว่าจำนวนที่หนึ่งจะได้เป็น x ลบสอง ถูกไหมคะ ส่วนจำนวนที่สามจะกลายเป็น x บวกสอง แบบนี้นะคะ แสดงว่า x ลบสอง x และ x บวกสอง ก็เป็นจำนวนคู่ที่เรียงต่อกันสามจำนวนเหมือนกัน อ่า อันนี้ลบสองไป อันนี้บวกสองเพิ่มขึ้นมานะคะ เช่นตัวอย่าง ถ้าเกิดครูบอกว่า x ครูเป็นสี่ จำนวนที่สองของครูคือสี่ จำนวนที่หนึ่งของครูก็ต้องเอาสี่ ตั้งลบด้วยสองไป ผลลัพธ์ก็คือสอง และจำนวนที่สามของครูก็คือเอาสี่ตั้งบวกกับสองเข้าไป ผลลัพธ์ก็คือหก ถูกไหมคะ แสดงว่าจำนวนคู่สามจำนวนที่เรียงต่อกัน ตัวแรกคือสอง ตัวต่อมาคือสี่ และตัวสุดท้ายคือหก อ่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่าง ถ้าจำนวนที่สองของคือของครูคือศูนย์ แสดงว่าครูต้องเอาศูนย์ตั้งลบด้วยสอง กลายเป็นจำนวนที่หนึ่ง ดังนั้นผลลัพธ์คือลบสอง และจำนวนที่สามของครู ครูก็เอาศูนย์ตั้ง บวกกับสอง แสดงว่าผลลัพธ์ก็คือสอง แสดงว่าจำนวนที่เรียงต่อกันสามจำนวนนะคะ จำนวนแรกเป็นลบสอง จำนวนที่สองคือศูนย์ และจำนวนที่สามคือสอง โดยครูยึดจากสามตัวนี้ ถ้าตัวแรกเป็น x ลบสอง ตัวที่สองต้องเป็น x และตัวที่สามก็คือ x บวกสองนี้นะคะ ดังนั้นจำนวนคู่สามจำนวนที่เรียงต่อกัน จะได้ว่า x ลบสอง x แล้วก็ x บวกสอง คราวนี้มาดูโจทย์นะคะ โจทย์ในแบบฝึกหัดที่ครูให้ไป จงหาจำนวนคู่สามจำนวนที่เรียงติดกัน ซึ่งมีผลบวกเป็นสามร้อย ดังนั้นวิธีทำของเรา เราจึงให้จำนวนคู่สามจำนวนที่เรียงติดกันเป็น x ลบสอง เป็นจำนวนที่หนึ่ง x คือจำนวนที่สอง และ x บวกสอง เป็นจำนวนที่สาม ทั้งสามตัวเนี่ยบวกกันแล้ว ต้องได้เท่ากับสามร้อย นี่คือสมการจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมา ดังนั้น จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง จำนวนที่สาม ขั้นด้วยเครื่องหมายบวก บวก วงเล็บจึงถอดได้เลยใช่ไหมคะ กลายเป็น x ลบสอง บวก x บวก x บวกสอง ต่อกันไปเลย คราวนี้ตัวแปร x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สอง x ตัวที่สาม ตัวแปรสามตัวบวกกันผลลัพธ์เป็น สามเอ็กซ์ ถูกไหมคะ แต่มาดูตัวเลขอันนี้คือลบสอง อันนี้คือบวกสอง ลบสองกับบวกสองตัดกันหมดพอดี เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะเหลือแค่ตัวแปรคือ สามเอ็กซ์ เท่ากับ สามร้อย ถูกไหมคะ คราวนี้แก้สมการปกติเลยค่ะ สามคูณอยู่กับ x ดังนั้น สาม ย้ายข้างไปกลายเป็นหาร จะได้ x เดียวเท่ากับ สามร้อย ส่วนด้วย สาม ผลลัพธ์ก็คือ x เท่ากับ หนึ่งร้อย แสดงว่าตอนนี้เราหาคำตอบได้แล้ว x เท่ากับ หนึ่งร้อย x เท่ากับ หนึ่งร้อย ของเรา แสดงว่าตัวนี้คือ หนึ่งร้อย สิ่งที่เราต้องหาต่อไปก็คือจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สอง ถูกไหมคะ อ่ะ เราได้มาแล้วจำนวนที่สองของเราคือ x ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย คราวนี้จำนวนที่หนึ่งของเราก็คือ x ลบสอง เราจึงเอา x ตั้งคือ หนึ่งร้อย ลบด้วยสอง แสดงว่าจำนวนที่หนึ่งของเราคือ เก้าสิบแปด จำนวนที่สองของเราคือ หนึ่งร้อย และจำนวนที่สามของเราคือ x ตั้ง x คือ หนึ่งร้อย บวกไปอีกสอง ดังนั้นจำนวนที่สามของเราของของเราก็คือ หนึ่งร้อยสอง ค่ะ จึงจะได้ว่าผลบวกจำนวนคู่สามจำนวนที่เรียงติดกันจำนวนคู่เห็นไหมคะ เก้าสิบแปด ก็เป็นจำนวนคู่ หนึ่งร้อย ก็เป็นจำนวนคู่ หนึ่งร้อยสอง ก็เป็นจำนวนคู่ และสามตัวนี้ก็คือจำนวนคู่ที่เรียงติดกัน ผลลัพธ์ของทั้งสามตัวนี้เมื่อนำมาบวกกันแล้ว ได้เท่ากับ สามร้อย ซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขของโจทย์ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้นักเรียนทำการบ้านและนำมาส่งครูในวันที่กำหนดด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ